สังเกตที่เป็น โลหะ transition ก่อนนะครับ แบ่งโซนบวกโซนลบนะครับแล้วก็รวมกันเนี่ยต้องเท่ากับเลขที่อยู่บนหัวนะครับเลขที่อยู่บนหัวคือ ในที่นี้มีประจุด้วยนะครับประจุเป็น-1ออกซิเจนตัว-2ห้อย4นะครับ4 2 -8นะ งั้น Mn เนี่ยนะครับพยายามไม่ตั้งสมการนะ Mn เนี่ยเป็นบวกแน่นอนนะจะเป็นบวกเท่าไหร่อะนะครับ พอมารวมกัน-8แล้วมันติดลบอะนะครับต้องเป็น7เองคิดง่ายๆนะ7นะครับ7 -8เหลือ-1นะ เนี่ย7 -8นะครับเป็น-1 -1คือประจุบนหัวนะครับแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกนะว่าเวลาทำเรื่องพวกนี้อย่าไปเขียนเยอะก็เขียนเลยนะครับว่าเป็น7นะ ทีนี้อีกอันนึงเนี่ยนะครับจะเห็นว่านะครับมันอยู่ของคนเดียวเลยนะครับ อยู่คนเดียวแล้วมีประจุบนหัวก็คือเท่ากับประจุอันนั้นเลยนะครับเพราะนั้น พี่ตุ๊กก็จับคู่เลยแล้วกันนะ ลด5หน่วยนะครับลด5หน่วย นะครับทีนี้นะครับอีกคู่หนึ่งก็คือที่อยู่ใกล้ๆมันนะครับก็คือต้องเป็น4ใช่ไหม นะครับทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่านะครับ เราก็ต้องหาให้มันเร็วนิดนึงนะครับพี่เอาข้างนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือออกซิเจนประจุบนหัวไม่มีนะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ออกซิเจนเนี่ยมันตัวละ-2 2ห้อย2นะครับก็เป็น-4ใช่ป่ะพี่ตุ๊กไม่เขียนนะ-4งั้นคาร์บอนต้องเป็นบวก4นะครับ นะครับงั้นคาร์บอนตัวนี้บวก4นะครับส่วนข้างนี้นะครับ ข้างนี้เนี่ยนะครับพี่ตุ๊กก็แบ่งโซนเหมือนเดิม นะครับแบ่งโซนบวกโซนลบนะครับ ออกซิเจนมันตัวละ ตัว-2นะครับ4ตัวเป็น-8นะ นะครับงั้นรวมกันต้องเป็นประจุบนหัวนะครับงั้นตรงนี้ต้องเป็น6 6 -8นะครับได้-2โอเคไหม6 -8ได้-2นะครับ รวมกันเท่ากับประจุที่อยู่บนหัวนะครับ6 -8ได้-2นะครับ นะครับพี่ตุ๊กขอลบตัวอื่นออกนะทีนี้นะครับเรื่องของเรื่องก็คือมันห้อย2นะครับงั้นเราจะเอาแค่ตัวเดียวนะ2ตัวนะเป็น6งั้นตัวเดียวต้องเป็น3นะครับคิดที่ตัวเดียวนะ ทีนี้ก็จับคู่นะครับจากบวก3เนี่ยนะ บวก3นะเป็นบวก4นะครับก็คือเพิ่มนะเพิ่ม1เช็คอีกทีนะครับว่าตัวหนึ่งจะต้องลดนะครับแล้วตัวหนึ่งต้องเพิ่ม อันนี้บอกทุกคนก่อนนะว่าเนี่ยวิธี อันนี้มันธรรมดานะแล้วเวลาที่อยู่ในเวลาปกติ ทุกคนก็จะแบบว่าทำแค่ทำได้แต่เอาว่าทำได้เนี่ย พี่ว่าเขาทำได้กันทั้งนั้นแหละ เรามาขยี้กันก่อนนะตรงนี้นะ ไอ้ทำได้เนี่ยใครๆทำได้นะแต่ว่าในเวลาจำกัดนะข้อนี้มีปัญหาแน่นอน ไปอีกครั้งนะ ในเวลาปกติอ่ะใครๆก็ทำได้นะครับใครที่ทำไม่ได้ก็ดูซะ ก็เดี๋ยวก็ได้นะครับมันไม่ได้อะไรนะ มันเล็กน้อยมากนะครับก็ทำให้ได้ก่อนทีนี้ทำได้แล้วมันไม่พอมันจะต้องมาจบที่ว่ามันจะต้องประมวลผลเร็วด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยถ้าใครแบบอยากจะเร็วก็น้องพิมพ์สมการเข้าไปนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยวมันขึ้นตัวเลขมาเลยนะครับน้องก็ลองเช็คดูว่าถูกหรือผิดนะครับ ทีนี้นะครับเราดุลจากทางนี้นะครับ มันจะมีดุลจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายใช่ไหมครับในนี้พี่ตุ๊กดุลจากซ้ายไปขวานะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับน้องก็ต้องเอาเลข มาไขว้กันนะครับทีนี้ก่อนที่จะไขว้เนี่ยน้องดูก่อนนะMN ตัวนี้มันห้อย1นะนะ MN ห้อย1นะครับงั้น5เนี่ยน้องก็ต้องคูณ1ด้วยนะครับ ตอนเดียวกันนะครับตรงนี้ C มันห้อย2นะครับงั้นตรงนี้พี่ตุ๊กก็ต้องคูณ2นะครับให้เรียบร้อยนะครับนี่คูณ1เอาออกเลยนะคูณ1ก็เท่านั้นแหละนะครับ ก็ไม่ต้องคูณนะ นะครับ อันนี้คูณ2ก็เป็น2นะ อาจจะเห็นว่าจริงๆไปทำงี้ก็ไม่ได้นะอันนี้พี่ตุ๊กทำให้ดูเฉยๆนะครับน้องบอกว่า <laughs> เคมีครับเคมีนะครับเคมี A level นะครับ5เนี่ยนะครับพี่ต้องมาใส่ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับตรงนี้2คูณกับ1ได้2มาใส่ตรงนี้ นะครับโอเคทุกแรงเงาอย่างนี้แล้วน้อง ก็ฟิกนะอย่าไปยุ่งกับมันนะครับพี่ตุ๊กก็เติมเลข2ตรงนี้นะ เพราะ mn ต้องเป็น2นะครับ พี่ฟิกเลยนะ ทีนี้นะครับต่อนะครับพี่ก็ไล่ต่อนะครับงั้นตรงนี้เป็นอะไรนะครับก็จัดเลยนะตรงนี้เป็น เดี๋ยวพี่เติมนี้ก่อนแล้วกันนะ คาร์บอนมันต้องเป็น10ใช่ป่ะ5 2 10 5 2 10นะ นะครับ10นะพี่ฟิกเลยนะ เสร็จแล้วนะครับก็นะครับไปดูที่ ออกซิเจนนะครับ4 2เป็น8เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น5 5 4 20นะครับเป็น28นะรวมกันนะครับ 20ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น8ใช่ไหม โอเคนะครับไฮโดรเจนพี่เติมเท่าไหร่ดีนะครับตรงนี้นะครับ8 2 16นะครับ แรงเงาเรียบร้อยนะครับ2 2เป็น4นะครับบวก4นะครับข้างนี้เท่าไหร่2คูณกับลบ1นะครับ ลบ2นะ5 2ลบ10นะครับแล้วก็16บวกนะครับ16นะครับ16 16ลบ12เหลือ4ไหม12 13 14 15 16นิ้วไม่พอแล้ว นะครับผ่านนะครับทุกคน10ใช่ไหม20ใช่ไหม 36ใช่ไหม36กับ7 7กับ6เป็น13 43ลองดูนะเนี่ยนะครับใครที่ดูพี่ตุ๊กนะครับน้องลองดูให้ดีนะครับข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาความรู้ก่อนนะเอาเรื่องความรู้ก่อนนะไม่เกี่ยวเรื่องความเร็วนะพี่ว่าคนส่วนใหญ่ได้ พี่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ชอบเคมีหรือเรียนเคมีได้นะครับแต่ถ้ามันจะต้อง ประมวลผลเร็วนะครับมันเป็นอีกเรื่องเลยนะ น้องเห็นว่านะครับเนี่ยแค่เรื่องแบบนี้ที่ทุกคนทำได้เหมือนกันเนี่ย จับมา100คนเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันแน่นอนนะน้องเห็นไหมนะครับเนี่ย เข้าใจตรงกันนะทีนี้เดี๋ยวพี่มาสอนอีกวิธีนึงนะครับถ้าเกิดว่า เกิดมันติดขัดอะไรขึ้นมานะครับแล้วเกิดว่าความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มันเกิดอันตรธานหายไปนะครับแล้วก็แบบ เลขออริเทชันอะไรเนี่ย ก็แบบลุกลี้ลุกลนไปหมดเลยเนี่ยนะครับ เฮ้เราจะมีทางทำอย่างอื่นได้ไหมนะครับเราไม่กับดีต้องเท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ พี่สังเกตเห็นว่าข้างนี้มี C 2ตัวนะครับ ข้างนี้มี C ตัวเดียวเนาะนะครับ นั่นหมายความว่าน้องก็ลองแทนเลขดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าพี่แทน B นะครับเป็น1นะ ถ้า B เป็น1เนี่ยนะครับน้องเห็นว่านะถ้า B เป็น1เนี่ยนะครับข้างนี้ก็ต้องมี C 2ตัวใช่ไหม E ต้องเป็น2นะครับ เห็นไหม เพราะนี่มันห้อย1อยู่นะ เห็นปะนะครับ งั้นหมายความว่าถ้า B เป็น1นะครับ B เป็น1เนี่ย E ต้องเป็น2เห็นปะนะครับ B เป็น1เนี่ย E ต้องเป็น2แปลว่า E เป็น2เท่า E เนี่ยเป็น2เท่าของ B ใช่ปะ เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็น2เท่าของ B นะพี่ขยี้ทิ้งเลยนะครับ มันก็จะเป็น A นะนี่นะครับ B นะครับ C นะครับ A นะครับ 2B นะครับแล้วก็ F นะตอน C ตรงนี้นะครับ ไฮโดรเจนนะพี่ไม่สนใจประจุนะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้พี่ตุ๊กแทนด้วย1นะ อันนี้จะต้องเป็น2ใช่ป่ะนะครับน้องดูนะครับ งั้นหมายความว่านะครับนะตรงนี้นะครับคูณกันได้2ตัวนะถ้าพี่ตุ๊กแทน F ด้วย1นะครับ C ต้องเป็น2ถูกต้องไหม C ต้องเป็น2นะครับงั้น C เนี่ยจะต้องเป็น2เท่า ของ F นะครับ C ต้องเป็น2เท่าของ F นะครับ C ต้องเป็น2เท่าของ F นะครับพี่เอานี้ออก โอเคไหม นะครับงั้นน้องจะเห็นว่านะครับคือถ้าเกิดว่าเราลืมอะไรบางอย่างนะครับ ลืมเรื่องการดุลเลขออริเทชันหรืออะไรก็ตามนะครับเราไม่ง้อก็ได้ เราไม่ง้อก็ได้นะครับนี่พี่มาทำให้ดูช้าๆนะ คืออย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆใจความสำคัญของมันเนี่ยคือการเอาเลขไปลง ให้จำนวนตัวเท่าประจุเท่ากันนั่นเองนะครับโจทย์ก็ถามเอามาบวกกันทั้งหมดใช่ไหมพี่ก็จะก้อนเนี่ยเขาบวกกันหมดนะครับ งั้นแปลว่าพี่ต้องเอาบวกกันหมดนะครับงั้น A บวก A เป็น 2A นะพี่มาเขียนตรงนี้นะ นะครับพี่จะตัดออกนะ b นะครับบวกกับ 2b นะครับกลายเป็น 3b นะ โอ้โหนะครับ 2f นะครับบวกกับ f นะครับกลายเป็น 3f นะ ตรงนี้เป็นเลข 3 เหมือนกันนะครับ b นะครับบวกด้วย f เนาะ นะครับแล้วก็บวกด้วย 2a เนาะ เอาละครับอันดับแรกนะครับน้อง fix ตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนนะครับ เนื่องจากโจทย์เขาบอกมาเองนะครับว่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวเลข a b c d e f พวกนั้นนะครับมันเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดนะซึ่งจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดก็คือ1นั่นเอง งั้นอย่างน้อยที่สุดนะแต่ละตัวนะคือ1งั้นในที่นี้นะครับพี่ตุ๊กก็ขอแทน a ด้วย1ก่อนเลยนะครับ แล้ว fix ที่ a ไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2คูณ1ตรงนี้พี่ fix ไปเลยว่าเป็นเลข2นะ แล้วบวกด้วยนะครับตรงนี้3นะครับ แน่นอนนะครับ b กับ f เนี่ยพี่ fix น้อยสุดที่1ก่อนนะครับซึ่งน้องจะเห็นว่านะครับ น้อยสุดของ b กับ f เนี่ย1บวก1จะเป็น2นะ แล้วนะครับพี่จะเริ่มไล่นะครับน้องก็ลองดูนะครับ นะครับ น้องเห็นว่านะครับ รวมกันตรงนี้พี่ก็ไปเช็คเลยว่าตรงกับ choice ไหนนะพี่ก็ไล่เช็คน้องก็เห็นว่านะครับ3 2 6 7 8 8นี่ก็ยังไม่ได้นะน้องดูให้ดีนะครับ F เนี่ยนะครับมันจะต้องเพิ่มขึ้น1ทีละ1ใครเพิ่มแต่พี่ไม่สนแล้วเพราะว่าก้อนนี้นะครับพี่เอาแค่ผลรวมของมันนะครับ จากเดิมที่ผลรวมเป็น2ตรงนี้นะครับมันไม่ได้นะครับพี่ก็จะเริ่มเพิ่มเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เราไล่ไปเรื่อยแล้วไปตรงกับ choice ไหนพี่หยุดที่ choice นั้น7นะ6 7เนี่ยนะครับคะแนน50เป็นต้นไปนะถึง100เนี่ยมีแค่ 1% นะครับ มี 1% นะครับแล้วก็ที่น้อยกว่า50นะ0ถึง50คะแนนเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 99% นะครับแต่พี่จะบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเบี่ยงเบนไป เป็นคะแนน สูงๆนะครับแต่พี่อยากให้ดูให้ดีนะครับว่า พอมาเป็นปีนี้นะครับจาก 99% เนี่ยนะครับ กลายมาเป็น 95% ซึ่งน้อยเห็นว่านะครับคะแนนของคนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่เดิม นะถึงแม้ว่านะครับหลายคนจะมาจับจ้องที่ตรงนี้นะครับ จาก 1% ขึ้นมาเป็น 5% นะครับคนที่ได้คะแนนเกินครึ่งเนี่ย แต่พี่มองว่านะครับ พี่ให้ความสำคัญของน้องๆกลุ่มใหญ่ๆนะครับซึ่ง ยังคงอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับปัญหา ของคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถูกแก้นะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะบอกตรงนี้เสมอว่านะครับใครที่สอบไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรนะครับจ้องในช่วงคะแนนสูงๆนะครับ แล้วเท่ากับว่า 95% นั้นถูกเมินไปเลยนะไม่มีใครพูดถึงเลยนะแต่พี่พูดถึงเองแล้วกันนะครับ พี่จะบอกให้ฟังว่าปีก่อนๆเนี่ยนะครับ 99% แล้วเหลือ 95% หรือวิชาอื่นก็จะเหมือนกันนะคณิตเหมือนกันฟิสิกส์เหมือนกัน เคมีนี่ก็เหมือนกันนะครับกลุ่มก้อนใหญ่ๆยังอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเบี่ยงเบนว่าเป็นกลุ่มตรงนั้นนะครับ พี่มองว่าคนส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาดูข้อนี้กันต่อแล้วกันนะ พี่มองว่านะครับวิธีอย่างเงี้ยนะครับพูดกันตรงๆเลยว่านะครับ แน่นอนแหละในการสอบ1ครั้งเนี่ยนะครับในคนสอบประมาณ 100,000 คนเนี่ยจะต้องมีคนที่ไม่รู้เรื่องอ่านหนังสือไม่จบหรืออะไรอยู่แน่นอน แต่นะพี่ว่าถ้าอ่านหนังสือไม่จบหรือว่าไม่มีความรู้เลยเนี่ยเราได้คะแนน ไม่สมอย่างที่ตั้งใจพี่ว่ามันไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ที่ซีเรียสคือมีความรู้แต่ทำไม่ทันเวลาพี่ว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าน้องจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับ ฟังดีเลยนะคนที่สอบไปแล้วนะครับ นั่นมันเป็นเพราะว่านะครับ น้องไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการคิดได้ในเวลาจำกัดนะครับตั้งแต่แรกนะครับพี่บอกเสมอนะว่า มันจะมีอุปสรรคมากมายนะครับถ้าไม่ใช่คนที่ฝึกมา คือเป็นเด็กเรียนนะพูดง่ายๆนะครับ เด็กเรียนเนี่ยเล่นพวกนี้หนักพอเล่นพวกนี้หนักเนี่ยมันคล่องนะครับมันคล่องบางอย่างเนี่ยมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะครับ แต่คนที่ไม่คล่องเนี่ยอาจจะเอาแค่ได้เนี่ยพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำช้านั่นแหละนะครับพี่ถึงบอกว่า และอย่างหนึ่งเวลาที่พี่คิดเลขผิดหรืออะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเราไม่มีวิธีเลี่ยงไปทางอื่นเนี่ยปัญหาจะเกิด แค่นั้นเองนะครับงั้นมาดูข้อนี้ต่อนะพี่จะแทงเรื่อยๆนะครับเพราะน้องเห็นว่านะครับมันใช้ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะพี่จะไล่เลยนะครับเนี่ยนะครับแล้วบวก2เนี่ยนะครับพี่มาดูว่าตรงนี้ได้ไหมนะครับ3 8 24 25 26พี่เว้นบางช่วงไปนะครับน้องเห็นว่านะครับ26เนี่ยก็ใกล้จะเป็น28นะ3มี3บวก2ข้างหน้าอย่างนี้นะครับจริงๆน้องไม่ต้องไปเขียนอย่างนี้นะพี่เขียนให้ดูเฉยๆนะครับ น้องเห็นว่านะครับจริงๆตรงนี้นะครับ3 8 24ใช่ไหม3 9 27 28 29นะครับ32นะครับตรงนี้นะ32นี่ก็เกิดจะเป็น33นะน้องดูนะครับมันมี33อยู่ด้วยนะครับซึ่งจะเห็นว่านะครับมัน กลายเป็นว่าอะไรนะ มันคล่อมมา2ช้อยแล้วงั้นพี่ก็เริ่มสังเกตว่าเฮ้ยมันคล่อมมา2ช้อยแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมันยังไม่โดนเลยนะครับพี่ขอลองเปลี่ยน A อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมนะครับเผื่อว่ามันจะโดนนะครับพี่ก็เพิ่มนะครับ พอเขาบอกมันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับแล้วพี่เริ่มจาก A เป็น1นะแล้วคราวนี้พี่เพิ่ม A เป็น2นะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วน้องจะเริ่มโดนแล้วนะครับเนี่ยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่เป็นจุดสังเกตแรกนะครับงั้น2คูณ2ตัวนี้จะกลายเป็น4นะครับแล้วน้องก็เริ่มใหม่อีกครั้งนะน้องจะเห็นว่านะครับ จริงๆมันมีวิธีเล่นแบบนี้หลากหลายนะครับแต่เพียงแต่ว่า พี่ก็ค่อยบอกทีละนิดนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ตัด บางส่วนที่เยอะออกไปเนี่ยได้อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะใจเย็นนะมันบางทีเนี่ย ก่อนที่จะทำให้น้องดูว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรต้องให้น้องดูแนวความคิดก่อนว่ามันเป็นอะไรนะครับมันมาจากยังไงนะ นะครับเปลี่ยนเป็น4แล้วลองดูอีกรอบนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับ30เป็น30นะครับบวกกันเป็น34 7 28โดนแล้ว1นะครับ โอเคนะ8 3 24นะครับ25 26 27 28แล้วพี่โดนแล้ว1นะครับโอ้โหนะครับเรียบร้อยพี่วงไว้ก่อนนะ นะครับมันเป็น27นะครับแล้วตรงนี้มันเป็น30นะครับน้องเห็นว่ามันเพิ่มทีละ3ใช่ป่ะเห็นพี่มีคูณให้เสียเวลานะพี่รวบไปนะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ต้องเป็น33ใช่ป่ะพี่เขียนเรียงไว้ก่อนนะ36นะครับ39นะครับ โดนไหมนะครับอีกตัวนะครับก็คือ43นะครับ พี่โดน2ตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในคำตอบจริงของเราก็คือ43นั่นเองนะครับน้องเห็นว่านะครับตอนนี้นะช้อยพี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โดน2ตัวนะครับพี่แทงตรงนี้2ตัว โดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ2คำตอบเนี่ยนะครับพี่จะคัดให้เหลือแค่คำตอบเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะน้องเห็นว่านะครับจะเห็นว่าอันนี้นะครับมันไม่ต้องไปไล่โยกนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็